โอ้เวรกรรม
ไม่ต้องเวรกรรมไม่เวรกรรมเออ เออเอาเอาสู้สู้ต่อนะโยมนะ อืมสู้ต่อโยมไม่เป็นไร มีมี
สู้มาเจ็ดสิบปีแล้ว
เออเออเอาเอาโอ้ เอาเอา เจริญพรนะครับญาติโยม ธนาคารแห่งกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ได้รับข่าวดีญาติของโยมสมทรงแดงมณีนั้นก็โทรมาว่าจะขอให้รับเตียงกลับเตียงกลับเนี่ยมีสองกรณีก็คือผู้ป่วยเสียชีวิตกับผู้ป่วยหายแต่วันนี้ได้ฟังข่าวดีว่าผู้ป่วยได้ได้หายนะครับหายพอที่จะทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่มากเดี๋ยวเราจะไปช่วยโยมสมทรงแดงมณีกันครับที่ตำบลสามควายเผือกในอำเภอเมืองนครปฐมเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปกันภารกิจนี้ครับ ไปไปเข็น ญาติโยมครับนี่ก็มาถึงบ้านของโยม สมทรงแดงมณีแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาเปลี่ยนหมายความว่าเอาเตียงกลับเอารถวีลแชร์มามอบให้โยมเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูครับกับหาโยมสมทรงแดงมณีกันครับ เหลือเชื่อนะ
ดีขึ้น
เนี่ย
พอดีกล้ามกล้ามเนื้อมัน
อืม ฮะ
อ่อนแรง
เออแต่ตอนนี้ดูแข็งแรงขึ้นเยอะมากเลย
ตอนนั้นลุกขึ้นเองไม่ไหว
เมื่อปีที่แล้วนะครับโยมเนี่ยร้องไห้ดีใจ นะครับ ร้องไห้ดีใจเลยตอนนี้นั่งได้แล้ว
นี่ยัง นั่งได้แต่ยัง
เออ
ขยับตัวไม่ได้
นี่ก็เลยวันนี้ก็ เอารถวีลแชร์มาให้โยมนะ
โอ้ ครับ
เนี่ยรถวีลแชร์มาให้โยม
ครั้งหนึ่งเลย
ดีไหมดีไหมโยม
ดีครับดีดีมากเลย
ดีนะอ่า วันนี้ที่เห็น โยมมาเตียงคืนเนี่ยดีใจครับดีใจตรงนี้ว่าโยมได้หายนะครับก็ขอรถวีลแชร์ไว้เพื่อจะคอยพยุงบ้างอะไรบ้างไปไหนคือ
ไปข้างนอกกิน
ดีแล้วครับกันไม่ดีกว่าแก้โยม
ครับสู้
ต้องสู้นะโยมนะ
ไม่สู้ได้ไง
เออ
มายันนี้แล้วต้องสู้แล้ว
<laughs>